ทางโน้นใกล้จะเที่ยงแต่ทางนี้เพิ่งตื่นตี 5ประมาณตี 5:40ดีนะที่มีคลื่นเนี่ยขึ้นมาข้างบน ขอบคุณนะคะ คนเมืองในต่างแดน ขอบคุณมากจ้า โอ้ยเย็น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  ใส่เสื้อตั้งหลายตัวยังเย็นอีก เสาร์อาทิตย์นอนดึก น้องนันบอกว่าเสาร์อาทิตย์วันนี้ วันอาทิตย์ค่ะ ที่เมืองไทย เช้าวันอาทิตย์วันนี้ วันนี้ย่าขายของไหมย่าขายกับข้าวไหมย่า ด้านข้างก็ยังมืดอยู่เลยนะคะ มืด ก็จะเป็นรถ ยังมืดเลยยังไม่สว่างเลย ขอบคุณ7 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณลมบุญขอบคุณ4 ล้านดวงใจ ขอบคุณ4ไลค์4 love จ้า วันนี้ไม่ขายวันอาทิตย์หยุดใช่ไหมย่าน้องคุณ หนาวไหมทางนั้นนี่เย็นเหมือนเอามือแช่น้ำแข็งเลย เอ้ยหนาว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  หนาวแห้งถึงเล่นบายออกเป็นเสียงหนาวหนาวหนาว เอ้ย ลืมเอาถุงมือ
ซื้อไว้แล้วลืม
เออเราก็ลืมเนาะ เอามาอยู่แต่ลืมใส่มา เอ้ย หนาวคักหนาวคัก หนาวคักหนาวคัก รถแซงขึ้นไป รถแซง ขอบคุณ5ไลค์5 love นะคะขอบคุณ11 ล้านดวงใจจ้า จอดตั้งท่า จอดตั้งท่า โอ้ โหจิกุนจิกุน จิกุนหมดเลย ว้า ถนนก็เป็นคอนกรีตแต่ว่าฝุ่นเยอะ โอ้ขึ้นเขาค่ะขึ้นเขา ขึ้นเขา สวัสดีจ้าคุณภาษาอังกฤษ ไปเที่ยวภูกิเมืองเลยค่ะไปเที่ยวที่ภูป่าเปาะจ้าจังหวัดเลยกำลังจะเดินทางขึ้น โดยรถแต๊กๆค่ะโดยรถแต๊กๆ กำลังจะไปเที่ยวที่ภูป่าเปาะนะคะหรือภูกิเมืองเลยค่ะ เดินทางโดยรถแต๊กๆค่ะ คันหนึ่งนั่งได้4 คน 5 คน นี่ เวอัพ เธออะไรอ่านว่าอะไร
โมเรโน
โอ
โมเรโน
้
โมเรโน
ขึ้นเขาจ้าขึ้นเขา